ความเป็นสิริมงคลในวันนี้ก็จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับลูกๆนักศึกษา ทุกท่านนะที่มาร่วมในพิธีวันนี้ครับคำว่าขวัญ แปลว่ากำลังจิตกำลังใจนะคนเราทำอะไรแล้วมีกำลังใจก็ประสบความสำเร็จ นะครับคำว่าขวัญแปลว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้ประกอบพิธีเนื่องโดยพิธีนี้เป็นพิธีทางพราหมณ์ ก็จะได้เชื้อเชิญเทพยดาอารักษ์ให้ลงมาปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นที่พยานในวาระพิธีการนั้นเป็นมิ่งมงคลเราจะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเรียนเชิญเราทุกคนทุกท่านนะครับที่เป็นศาสนาพุทธประนมมือขึ้น นะส่วนศาสนาอื่นก็นั่งสงบนิ่งนะตั้งใจฟังไปเรื่อยๆเพราะว่าพิธีนี้ ล้วนแล้วทำให้เกิดสิริมงคลแก่เราทุกคนทุกท่านครับ
พระเจ้า จะขอ น้อม กล่าวนมัสการ 10 นิ้วพระนมขึ้นเหนือเสียนสิโร ดนะ ด้วยดวงจิตข้าพเจ้าเปรียมเปรมนอปรา โมทจุลีสารมโนสา ระ จำนองแห่งองค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ขัดนาเทียวงศ์ อันเรื่อง เดชอีกทั้งเท้า ไทย และเทเวศนะทั่วทุกทิศา สา โท ภริตุ นะเม ตังสมเม ตา พังทานึก ตัง อาวิคิตาจิตตาภริตังภานัน ตุ สัก เข กา เม จังรูเป คิริสีมคราตังเตจานตลิเก วิมา เนก เทียมเป ราเทชา คาเม ทรุวานะคา เนเกหา วะโท มิเขต เต ภูมาชยันตุเท วาชาลาทลวิสา เมยคา คันธพนา คา เต ทา ตาสันติเก ยังมุนิวรวจานังสาธุเมสุ นัน ตุ ธรรมาสวานา กาโล อายามพทันตาธรรมัสสา วันนกา โล อังยามพทันตาธร มัต นะสวรรณคัง โล อังยามพระทาน ตา
ประนม หาดเนื้อ นมัสการ ขึ้นเหนือเสียน ต่างทูบเทียนเอ่ยไหว้ คุณครู ขึ้น บูชา
10 นิ้ว ขอนอบน้อมเคารพบูชาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ที่ได้ปกปักรักษาณโอกาสบัดนี้เชื้อเชิญเทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงสิงสถิตณสถานที่นี้เป็นสีเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ไหว้พระพุทธ พระ ธรรม และพระสงฆ์ ทั้งปี ตุราช มาตุรง และอาจารย์ และขอเชิญเทวาละเอ่ยทั่วทุกทิศเนอ ขอเชิญเทวาละเอ่ยทั่วทุกทิศเนอ มาสิงสถิตเนอ ใน พิธี ข้าพเจ้าจะทำควันละเอ่ยในวันนี้ ข้าพเจ้าจะทำควันละเอ่ยในวันนี้ ขออย่าได้มีเอ่ยซึ่งโพยภัยได้
พระนมหาดนมัสการ ประสาทเหนือกล้าวไหว พระ ไหวเจ้าเป็นมงคลใจ
ไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการไหว้ ส่วนเนื้ออาจบนไกรราชสิ่งขอนไหว้
ไหว้ละลายสี่ก่อนนะที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีขอน้อมลูกประนมไหว้ทั่วพระฤาษีตาวัวฤา สีตาไฟ
พระฤาษีกไลโกรธที่รุ่งโรจน์เรืองเวทไหว้ครูพระพิฆเนศพระพิกนาคินาย
โก ปาโก วาโก อาตวาทั้งคุณอากาศโกอักขระอักษรไท
ไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหว้แม่ยานางที่ในป่าใหญ่
ย ไหวโพพักลักจำโคพรำผู้สอนในเชี่ยวเชิงกลอนอย่าได้ขาดหาย
องค์เทพทั้งสิ้นบนพื้นดินและแผ่นฟ้า จงเสด็จลงมา อวยพรชั
ขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือปม
ย ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิ
เชิญ
ญพระนารายณ์
พระนารา ยณ์มาอยู่บากว่าเชิญพระแม่คงคา มาเป็นน้ำลาย
ขอ อัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจ ละเอ่ยชอ มากอกเจ้าดอกลำไยเอ่ยชอ มากอกเจ้าดอกลำไย ขออัญเชิญท่าน จงเสด็จ ลงมาไวๆสู่ใน พิธี นะ
สาธุและจึงให้โห่ร้องขึ้นสามที ใครเสียงดีๆช่วยโห่ร้องด้วยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณท่านช่วยอำนวยพระพรชัย เดี๋ยว
ทำไมจ๊ะ
ไอโหเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะหมอน้ำเวลาโหนี่หมายความว่า
ไม่ธรรมดายังไง
เป็นเสียงแห่งชัยชนะ
จ้ะ
ใครรับโหแล้วถ้าไม่ได้รับแล้วไม่ได้รับหิ้วเนี่ย
ค่ะ
เกิดชาติหน้าชั้นใดหูหนวกกันทุกคนนะเนี่ย
หูหนวกเลยเหรอคะ
เอาใหม่เอาใหม่
งั้นทีนี้โหแล้วทุกท่านนะคะต้องรับหิ้วดังๆด้วยนะคะ
เอาด้วยเอาด้วยอ่ะ
โห
กี่จบแล้ววะ
สามจบจ้ะ
ไอ้จบแรกยังไม่ได้รับโหเอาอีกจบหนึ่ง
เอาอีกจบหนึ่งเหรอทีนี้ รับโหดังๆเลยนะคะรอบสุดท้ายนะคะ โห
เอาละ ชื่นอกชื่นใจ
ชื่นใจ
แบบนี้ยังพอสมควรกับคนที่อยู่จำนวนคนขนาดนี้หน่อย
ค่ะ
อ่ะประนมมือไว้ลูกจะได้เรียกขวัญให้มาอยู่กับเนื้อกับตัว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัส สะ นะโม นมัสการสิบนิ้วข้า พระเจ้าจะขอ น้อม กล่าวอภิวา ทาสา ภะคะวะโต ปางเมื่อพระองค์พระบรมนาถปีนมงกุฎเกศอรหัตโตนี้ ทรงประละ กิเลสแล้วด้วยพระขันแก้ววชิร วุธพุทธนาทวิสาย อันล้ำเลิศในแดนไตรอดิเรกสัมมา สัมพุทธัสสะ ทรงตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมมา สัม โพธิญาณทรงประดิษฐานเหนือรัตนบัลลังก์อาจบางเมื่อ พระองค์ทรงมาพระจนพระมาราธิราชก็มาพ่ายแพ้แก่ พระพุทธฤทธิ์นางพระธรณีเข้ามาบีบ เบีดน้ำสิโน ทกในมวยผมบ้างก็มาเกิดมหัศจรรย์ บันดาลจงแก่พวกพระยามานิเทพพโยดาเจ้า ก็มาโทพระหัตถ์อยู่ชาติน ชาญ ลงบูชา ขอพระพุทธคุณนั้นนา จงมาบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายวาสี เสียวันนี้แลเป็นวันดีคือสีพระยาวันข้าพเจ้า จะขอเรียกมิ่ง ชิงขวานว่า ขวัญเจ้าเอ๋ย จงมาสู่ ขวัญเจ้ากลับมาอยู่ กับเนื้อกับตัว
ขวัญเจ้าอย่าหวั่นกลัว ว่าเพศภัยใดจะผ่าน
ให้ขวานเจ้ามีมนต์มิ่งอายุยิ่งอยู่ยืนนาน
ให้ฟังเสียงหมอเรียกขวัญให้นักเรียนเบิกบานอย่าได้หวั่นได้ กลัว
สาธุพุทธังรักษา ธัมมัง รักษาสังฆังรักษาชีวิตัง อายุวัฒนานังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ พุทธังปสิทธิเตธัมมังปสิทธิเตสังฆังปสิทธิเต สัพพสิทธิปสิทธิเต
ให้เจ้าจงตั้งจิต จะนึกคิด ในสิ่งใดๆ
สติปัญญาจงได้ ว่องไวกว่าที่เคย
ตำราตำรับ จงหยิบจับยานิ่งเฉย
ทุกท่านจ้า ทุกท่านเอ๋ยบวชเรียนชดเชยแทนคุณมารดา
ชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะจีวสิทธิ พระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเต อายุวันโนสุขังพระลัง ทีนี้ก็จะได้ เรียนเชิญ ผูกข้อมือนะครับ ทำเรียกขวัญให้กับ ลูกๆนักเรียนไม่ทราบว่าจะ ให้นักเรียนขึ้นมาหรือยังไงให้นักเรียนขึ้นมาใช่ไหมครับ เดี๋ยว เฉพาะแถวหลังใช่ไหมครับ ข้างหน้าด้วย ทีนี้ได้ผูกข้อมืออยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ ได้ผูกข้อมือเดี๋ยวแจกเลยนะครับแจกเลย เชิญนะครับ